สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการศึกษาและพัฒนาการปลูกชาน้ำมัน ในพื้นที่บริเวณแนวชายแดนอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งซึ่งกองบินตำรวจจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินไปฐานทหารบ้านจตี ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ส่งเยี่ยมและพระราชทานสิ่งของแก่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชาย